สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับกับบรรยากาศวันนี้เพิ่งเสร็จภารกิจเหนื่อยไข้ขึ้นเลยฮะ ครับลูกน้องก็ซอยเวียก ได้ดีนะครับ ทุกแผนกทุกหน้าที่ ต้องกราบขอบคุณนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศนะครับ ที่ให้เกียรติมาเที่ยวชมทุ่งนาผมด้วยคารวะครับ และต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาววงการไก่ชนที่เอาไก่มาร่วมสร้างสีสันในสนามจอนนี่มือปราบวันนี้นัดหน้าวันเสาร์ที่ 26 นะครับ ถ้าช่องทางติดต่อผมคุยเรื่องไก่ add ID Line นะครับ ใส่ at ด้านหน้า JONNIE 007 นะครับ วันนี้ ก็ซื้อชาบู
สวัสดีครับ
มาให้กับไอ้หนุ่มนิรนาม เอ้ยมันคืออย่างไรกูลืม
อาร์มครับผม อาร์มนิรนาม
ก็พร้อมจะไล่หนีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เบื้องแล้วบ่ได้เรื่องครับ แดกเรา ห้วย เมาแม่งไม่รู้เรื่อง เวลากูใจดีกูใจดีนะ
ครับ
เวลากูอำมหิตกูอำมหิตเด้อ มึงต้องเข้าใจ ทุกองค์กรมันมีกฎเกณฑ์และกติกา บ้านเมืองมันก็ยังมีกฎหมายมึงเข้าใจปะ
ครับ
มึงมาวันนั้นนะกูสงสาร
ครับ
มึงคงตกระกำลำบากมาหาที่พึ่ง นะ ก็อยากมาอยู่น้ำกู
ครับ
กูก็ให้กินให้อยู่และให้นอน
ครับ
แต่วันหนึ่งเมื่อวานคือหนึ่งกับวันนี้ มึงมากี่วันแล้ววะเนี่ย
2 วันครับ
วันนี้คือวันที่
2 ครับ
2
คืนที่2ครับ
คืนแรกมึงก็สร้างวีรกรรม
ครับ
สร้างวีรกรรม เอาง่ายๆคือภาษาบ้านผมก็คือบ่ผ่าน มึงไม่ผ่าน มึงไม่สามารถร่วมอยู่กับองค์กรที่เขาอยู่ก่อนมานี้ได้ เข้าใจไหม คือมึง กูไม่รู้หรอกว่านิสัยและสันดานมึงมันเป็นอย่างแบบไหนอย่างไร
ครับ
แต่ในขณะที่มาพบกันกับกู มันมีแต่ความว่าเพื่อนมนุษย์
ครับ
กูพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ครับ
แต่ในเมื่อมึงมาอยู่กับกู มึงก็ต้องรักษาไว้ซึ่งกติกาของกู
ครับ
กูบอกมึงว่าอย่าเพิ่งแดกเหล้า เวลากินคือกิน
ครับ
เวลาเล่นคือเล่น เวลางานค่อยเป็นงาน แต่มึงแดกแม่งทั้งวันเลย มึงไปเอาที่ไหนมาแดก มึงไปซื้อที่ไหน ตอบ
ผมไปซื้อที่ร้านค้านู่นครับ เวลาเขาใช้ไปซื้อของครับ ซื้อบุหรี่ซื้ออะไรผมก็เลยไปซื้อเพิ่มครับ
ไอ้กินโอเค ถ้ากินกูก็ไม่ว่า แต่พฤติกรรมของมึง มึงกินแล้วมึงเลอะเทอะ มึงเข้าใจคำว่าเลอะเทอะไหม
ครับ
เมื่อคืน ทุกคนในนี่20 กว่าชีวิต เขาโหวตให้มึงออกจากฟาร์ม เขาโหวตกันเมื่อคืนนะ เขาโหวตให้มึงออกไปแล้ว กูขอทุกคนไว้เมื่อคืน
ครับ
ว่ากูขอดูพฤติกรรมมึงวันนี้อีก1 วัน นะ
ครับ
ว่ามึงจะเป็นอย่างไร พ่อกูก็ยังคิดว่าหมากูยังเลี้ยงไก่กูยังเลี้ยงสัตว์ต่างๆกูยังเลี้ยง
ครับ
คนมันพูดได้มันมีหัวจิตหัวใจ
ครับ
กูลองเลยจะให้โอกาสมึง
ครับ
แต่มึงก็ยังเวลานี้
เมา
มึงก็ยังเมาเหมือนเดิม มึงก็ยังเมาเหมือนเดิมไอ้เมาทุกคนที่นี่เขาก็กินเขาเมาไม่ว่ากัน แต่ เมาแล้วมึง
ดิ้นมาไหมดิ้นมาไหมหน่อยโพด
นอนโหยหวนมึงเข้าใจไหม
ครับ
คนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เดี๋ยว
ไฟดับอีก มี คนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเข้าใจไหม
ครับ
เอาไงดี จะเอายังไงดี
ผม
เพราะวันแรกกูก็ให้โอกาสมึงก็ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องกูได้เห็น
เจมส์กับเบิ้งเลยมั้ย
ครับ
หลังตั้งใจไทย
วันนี้ มึงจะเอายังไงดี ชาบูกูก็ซื้อมาให้กิน ของดีๆน้องๆอยากกินอะไรก็กูกินอะไรน้องๆกูก็ต้องกินด้วยกินกับกู มึงปิดหมองเสียงฟังอยู่นะเพื่อเอามือไปตันไป
ฮะ
เสียงว่าไปได้จับดีๆ
พี่เสียงอยู่พี่
กูเดินลงมามึงก็ยังมีสภาพอย่างนี้อีก เอาไงดีอาม มีที่อยู่ใหม่ไหม
ไม่มีครับ
ฮะ คิดว่ามีที่อยู่ที่เขาเมตตาเขาพอจะเลี้ยงดูมึงดีกว่าพี่ไหม
ไม่มีแล้วครับในประเทศไทยนี้ผมเช็คหมดแล้วครับใน
เออ
YouTube ครับ
เออ
เพราะว่าไอ้จอนนี่เป็นคนที่ดี
เออ
เหลือตนคนช่วยเหลือคน
เออ เออ
เอาผมก็พูดภาษาไทยเนาะ
เออ
ผมไม่พูดอีสานแล้วกันเนาะ
เอาแล้วสรุปแล้วพอมึงมาอยู่กับกูแล้วทำไมมึงไม่ทำตัวดีล่ะมึงรับปากกูแล้วเนี่ยว่ามึงจะไม่สร้างปัญหาให้กู มึงผิดคำสัญญานะเว้ย มึงจำคำพูดกับกูได้ไหม ว่ามึงจะไม่สร้างปัญหาให้กู เมื่อคืนมึงสร้างปัญหา
ผมละเมอ
มึงเมาแล้วมึงอาละวาดมึงเมาแล้วมึงอาละวาด
ครับ
มึงอย่าเถียงเดี๋ยวบอกฟ้าเลยบอกคุ้ย กูเป็นมุงเลย
ครับ
อย่าเถียง เขาก็เขากูเลี้ยงน้ำก็น้ำกูให้แดก กูสอนมึงต้องฟัง
ครับ
มึงอาจจะดีหรือซัวมากจากที่อื่นกูบ่ฮู้แต่เมื่ออยู่กูมึงต้องเป็นคนดี มึงผิดคำบอกกูมึงเข้าใจวะ
ครับ
อย่าเถียง
ครับ
กูตบมึงต่อหน้าคนเลยเด้
ครับ
กูสงสารมึง พ่อแม่มึงอยู่ไสกูยังบ่ฮู้เลยลูกเมียมึงอยู่ไสมึงยังบ่ฮู้เลย เขามึงยังกินน้ำกูอยู่นี่
ครับ
เข้าใจวะ
ครับ
เฮ็ดโตให้ดีที่ เขาให้มึงเขาบอกให้ทุกคนเขาบอกให้มึงกลับมือเศร้าแล้วมึงเข้าใจไหม
ครับ
แต่กูยังเลี้ยงมึงไว้จนถึงเวลานี้มันเท่าไหร่แล้ว3 ทุ่มแล้วนี่ ทำตัวให้ดีดิ ไม่งั้นมึงไปอยู่ที่อื่นมึงก็อยู่ไม่ได้มึงเข้าใจไหม
ครับ
กูก็สงสารมึงอยู่ แต่ในภายใต้ของความว่าสงสารกูก็ต้องดูตัวกูด้วยไอ้เหี้ยบางครั้งแม่งเลี้ยงงูแม่งไอ้สัตว์งูพิษ กูต้องตีแม่งก่อนตีให้ตายก่อนด้วยเข้าใจไหมก่อนที่มันจะมากัดกู เวลาฆ่ากูต้องฆ่านะเว้ย เวลาเลี้ยงกูต้องเลี้ยงเข้าใจไหม
ครับ ครับ
มันต้องมีทั้ง พระเดชและพระคุณ กินเหล้ามันกินได้ นะ
ครับ
แต่มึงกินมึงอย่าเลื้อน กูกำลังลงกูกำลังตำหนิมึงที่ว่าเมื่อคืนมึงกินเหล้าแล้วมึงอาละวาดมึงเข้าใจไหมดีมึงไม่โดนกูกระทืบ
ครับ
และจริงๆแล้วเขาให้มึงกลับตั้งแต่เช้าด้วย
ครับ
แต่กูยังให้โอกาสมึงอีกรอบ
ครับ
สรุปแล้วจะขอแก้ตัวไหม
จะขอแก้ตัวใหม่ครับแต่ว่าจะขอทำงานกับไอ้จอนนี่
และพฤติกรรมล่ะจะแก้ตัวไหม
พฤติกรรมก็ถึงเวลาแต่ว่าไม่กินเหล้าเวลางานขอว่าเลิกงานขอสักเป๊กสองเป๊กพอครับ
ได้กูอนุญาต
แต่ว่าผมขออย่างหนึ่งเนอะเวลาเฮ็ดงาน ขอให้บอกผมไม่เป็นรายละเอียดว่าต้องนี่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  เอากับข้าวให้ เอาข้าวให้ไก่ครับ เพราะว่า ผมว่าได้ว่าบัก เบลเนี่ยแต่เบลมันบอกผมว่าละเอียดผมพูดกันว่า เจ้าเอากับข้าวไปให้ไก่แม่หน้าตัวไอ้แม่หน้าโตอยู่ใส่ ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันผมแบบ
นะจะว่า
ครับครับครับ
มียังมาคุยกับกู
ครับ
นะรับคำสั่งจากกูลงไป
ครับ
เราปฏิบัติตามคำสั่ง
ผมขอมืออื่นครับ
ทำตามหน้าที่ถ้าทำเกินหน้าที่ถือว่าน้ำใจ
ครับ
นะทำตามหน้าที่ที่มอบหมายถ้าทำเกินถือว่าเป็นน้ำใจ
ครับ ครับ
นะ กูให้โอกาส
ครับ
แต่บ่รู้ว่าโอกาสนี้มึงจะได้ อีกกี่ชั่วโมงนะ พอดูแล้วกูบอกแล้วมึงมันบอกมันต้องไปตามทางของมึง นะอยู่กูบ่ได้มึงก็อยู่ไผบ่ได้หรอก ขาดเหลือยังบอกกูกูพร้อมจะ support
โอ้ยผมอยู่กับอ้ายจอนนี่บ่ได้ผมก็คงจะอยู่กับผู้ใดบ่ได้ดอกครับ
แต่ กูดูแล้วมึงก็คงจะอยู่บ่ได้ละด้วยพฤติกรรมแบบนี้
แม่นครับ ผม
เอากูให้โอกาสอีกรอบ นะ
ครับ
ก็บ่รู้ว่าจะได้อยู่ถึงมื้ออื่นบ่ พี่น้องครับคันบ่เห็น มันมาถ่ายคลิปก็แสดงว่า ต้องแยกทางกับผมนะบ่ดีคือไล่หนีครับ นะคือเลี้ยงไว้ไก่ผมก็เลี้ยงหมูหมากาไก่ งัวควายผมก็เลี้ยงแต่คน ตกทุกข์ได้ยากจักมาไส ผมก็เลี้ยงอยู่แต่เมื่อคืนสร้างปัญหา ให้ผม มีปัญหาอยู่ฟาร์มกินเหล้าเมาและอาละวาด กินเหล้าเมาและอาละวาด ทุกคนเขาโหวตให้ออก แต่ผมยังให้โอกาสอยู่ เห็นว่าบ่ยังบ่มีหม่องไป
ครับ
เอาเป็นว่าขันญาติพี่น้องติดต่อมา ขันที่เอากลับไปได้ก็เอากลับไปนะ ขันพร้อมจะกลับก็ยินดีส่งค่ารถพร้อมนะให้ผสมก็ไปกินพร้อมนะโอเคกูขี้คร้านเมาหลาย เอากินมึงน้อง ชาบูกูซื้อไว้มึงกิน สดห่อนๆเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเอา กินบ่เคยกินบ่ บ่เคยกูหยิบกูก็บ่เคยคือกัน กูซื้อจากแก๊ปอิหยังดอก ฟูดๆอิหยังดอกเขาจะเอามาส่งให้กู เข้าใจเนาะ รู้เรื่องนะลูกผู้ชายคุยกันเมื่อกี้ค่ำนะ
ครับ ครับ ครับ
ยายกูบอกหลายรอบเด้อ
ครับผม แล้วเมื่อผมไปโบกรถข้างนอกหรือเปล่าครับ
ตามนั้น ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้เกียรติมารับชมคลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเที่ยวชมฟาร์มของผม ทุ่งนาของผมนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจทุกท่าน กุศลผลบุญที่ผมสร้างและสิ่งที่ข้าวปลาน้ำ
ครับ
ยาปลาปิ้ง เงินทองที่ผมซื้อให้มันกิน ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบแต่ความสุขครับ ผมก็เป็นคนอย่างนี้ครับ ให้โอกาสแต่ถึงเวลา มันก็ต้องมีเวลาแยกย้ายก็ต้องแยกย้ายครับ ไม่ใช่ว่าจะใจดีครับ ผมนี่โคตรอำมหิตนะครับ ผมบอกให้ นะครับ ผมเติบโตมาสายโจรครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ เอากินมึง กินเป็นบ่ ซื้อไม่กิน
นะกินสิ ไอ้วุฒ เอาให้กิน
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กิน ให้กินซะ